สวัสดีครับ มาพบกับผม นายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชม วันนี้นายรักต้นไม้มีเกร็ดความรู้และสาระเกี่ยวกับการปลูกไม้พยุงมาฝากเพื่อนๆชาวรักต้นไม้กันนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ ถามนายรักต้นไม้มาในคอมเมนต์นะครับก็มาตอบให้ ได้ความรู้กัน ครับท่านผู้ชม คำถามที่ว่านี้นะครับ จะปลูกไม้พยุง จะต้องลงทะเบียนไหมนะครับ นายรักต้นไม้มีคำตอบให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กับ ช่องนายรักต้นไม้ด้วยนะครับ อันนี้จะ ขอบคุณมากๆนะครับ ท่านผู้ชมที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราครับ เราจะมาดูนะครับว่า สมัยก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก่อนที่รัฐบาลจะได้ปลดล็อก ไม้ ร้อยกว่าชนิด ให้กับ คนไทยของเราเนาะนะครับ ก็ หนึ่งในนั้นก็มีต้นพะยุงเนี่ยแหละครับ ที่เป็นต้นไม้ที่ ท่านผู้ชมสนใจที่จะปลูกกันอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่นายรักต้นไม้ได้ปลูกอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้เนาะนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ เกิดขึ้นได้ดี เลยทีเดียวกับพื้นที่ป่าอ้อยเดิมนะครับ ป่ามันสำปะหลังนะครับ ก็มาปลูกเป็น ป่า ต้นพะยุงนะครับ จะปลูกนะครับ ต้องใช้คำว่าจะปลูกครับท่านผู้ชม จะปลูกหมายความว่ากำลังจะลงมือปลูกครับ ก็ไม่รู้ว่า ยังไม่มีต้นพะยุงนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับคำถามที่ เพื่อนๆ ถามนายรักต้นไม้มาแล้วก็มาเป็นคอนเทนต์ให้กับ ชาวรักต้นไม้ได้ดูกันในวันนี้นะครับ คำว่าจะปลูกไม้พะยุงนะครับ ก็คือนะครับ จะปลูกก็คือหมายความว่าอยากจะปลูกนั่นเองนะครับ ต้องลงทะเบียนไหมนะครับ อันดับแรกเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ต้นพะยุงกล้าไม้พะยุงนะครับ จะไปซื้อมาหรือว่า จะไป รับกล้าไม้ฟรีมาก็ตามนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับ เอามาปลูกได้เลยนะครับ ในพื้นที่ของท่านผู้ชมเองนะครับ ไม่ว่าเอกสารสิทธิ์จะเป็นแบบใดนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเอามาปลูก ในพื้นที่ของท่านผู้ชมได้เลย นะครับ ให้ต้นไม้ของท่านผู้ชมนะครับ เจริญงอกงามนะครับ ต้นมะยุงของท่านเจริญงอกงาม ไปได้สัก สี่ปีห้าปีนะครับให้เขามี อัตราการรอด ก่อนนะครับท่านผู้ชมถึงจะไปลงทะเบียนที่กรมป่าไม้นะครับหรือว่าในเว็บไซต์ของกรมป่าไม้ได้นะครับอันนี้ก็ ไม่ต้อง กังวลใจไปนะครับว่าท่านผู้ชมปลูกแล้วจะต้อง ลงทะเบียนนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนครับท่านผู้ชมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับของนายรักต้นไม้ปลูกมาแล้วก็มีการนี่แหละครับ มีการล้มหายตายจากนะครับหักบ้างนะครับ ถูกลมพายุนะครับกว่าจะรอดมาได้นะครับอันนี้แค่ปีแรกครับท่านผู้ชม ก็หักแล้วนะครับอันนี้งามเร็วเกินไปครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาฝากท่านผู้ชมนะครับว่า ให้เราปลูกก่อนเลยนะครับลงมือปลูกได้เลยนะครับลงมือปลูกให้ต้นไม้ของเรา รอด จากลมฟ้าอากาศแล้วก็ ติด ในพื้นที่ของเราว่าหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมมีต้นพยุงอยู่กี่ต้นนะครับมีต้นไม้ชนิดอื่นที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจที่ท่านผู้ชมสนใจแล้วก็หามาปลูกนะครับมีอยู่กี่ต้นนะครับแล้วค่อยไป ปรึกษาหารือหรือว่าไปลงทะเบียน กับกรมป่าไม้ได้นะครับอันนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับในการที่จะปลูกต้นไม้เนาะนะครับก็ ถือว่าเป็น คำถามที่ดีนะครับที่ถามมาครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สำหรับท่านใดที่ไม่รู้นะครับหรือว่าท่านใดที่ เพิ่งจะรู้นะครับก็ช่วยแชร์ไปให้กับ พี่น้องท่านอื่นที่ยังไม่ไม่ทราบเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เศรษฐกิจ ของเราด้วยนะครับครับก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนของเรานะครับปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะครับนายรักต้นไม้ ชอบมากนะครับสำหรับพื้นที่สีเขียวที่จะเกิดขึ้น ในประเทศของเราเนาะนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของเรา นะครับสำหรับวันนี้นายรักต้นไม้ลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ